เอาเริ่ม
อันนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่โหมดของแอฟริกาค่ะไม่ต้องไม่ต้องถ่ายนะกูซี่ถ่ายแค่เสียง อันนี้นะคะเอานั่นเสือปี้ควายป่าอยู่นะคะไม่ใช่ค่ะกำลัง
เอาไอ้นี่มองอย่างสนใจเลยพอเขาบอกเสือปี้
กำลังล่าอยู่ค่ะ ล่าควายป่านะคะนี่คือการล่าสัตว์ค่ะในแอฟริกากันนะคะโอ้โห
นี่อะไรคะ
นั่นคือ zebra zebra นะคะม้าลายค่ะจะอยู่กันเป็นแบบฝูงค่ะ
ซีบรา
zebra ค่ะ
ดูปากพี่อ้อมอีกทีนะคะ
ต่อมานะคะนี่มันกวางค่ะกวางมูสนะคะไม่ใช่กวางเรนเดียร์กวางโพโลเนียกับซานตาคลอสค่ะ
ไหนซานต้าคะ
อ้าว พยักหน้าให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ 안녕하세요 ต่อมานะคะทำอะไรคะกินอยู่นะคะอ่านี่ทำไมคะควายค่ะควายแล้วก็เป็นควายค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะควายก็จะเห็นอย่างที่เห็นอยู่นะคะ
นี่เสือค่ะอุ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะระวังนะคะอย่าแหย่มือไปนะคะ
อย่ายื่นมือเข้าไปนะ
ใช่ค่ะอ่านั่นคือช้างแอฟริกานะคะมันแตกต่างจากชอช้างของเรานะคะดูสังเกตนะคะมีนกเอี้ยงไปเกาะบริเวณหูอันใหญ่โตของมันนะคะ
นี่คือข้อแตกต่างระหว่างช้างสองแบบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีนกเอี้ยงกับไม่มีนกเอี้ยง
นกเอี้ยงกับไม่ใช่ค่ะตัวจะใหญ่กว่าและหูเนี่ยจะใหญ่กว่านะคะ
นี่มีสาระนะคะ
ต่อมาค่ะจระเข้ alligator แล้วก็ฮิปโปโปเตมัสค่ะ
ฮิปโป นี่คือฮิปโปที่ตกจากรถบรรทุกที่เมืองจีนนะ
มาถึงนี่เลยนะคะไกลมากค่ะนั่นนกอะไรคะลืมชื่อค่ะเอาอูฐค่ะอูฐนี่มันอยู่ทะเลทรายเลยค่ะเนี่ยเอาเอาหัวเราะด้วยค่ะอูฐมีพีระมิดด้วยนะคะเรากำลังเข้าสู่ฟาโรห์ค่ะดินแดนแห่งฟาโรห์นั่นคืออียิปต์ค่ะอ้าวห้องขำแอฟริกาอะไรคะไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นสถานอุ้ยนี่มันของจริงค่ะ
เฮ้ยนี่ของจริ ง
นี่คือสถานที่เพาะเลี้ยงเนื้อทรายนะคะ
นี่คือสัตว์ กูรู้แล้วว่าเป็นสัตว์
เนื้อทรายค่ะเนื้อทรายนะคะเป็นสัตว์อนุรักษ์ค่ะเราอย่าไปล่าและอย่าไปกินมันนะคะ
เนื้อทรายนี่แตกต่างจากเนื้อดินยังไงคะ
จะละเอียดกว่าค่ะเอาไม่ใช่นะคะต่อมาค่ะยังไม่มายังไม่หมดอันนี้บ้านคนค่ะบ้านมนุษย์ค่ะมนุษย์
ว้าย
Happy New Year ปีใหม่นะคะอันนี้ค่ะเนื้อทรายนะคะชื่อสามัญเอซิครอก
จริงเหรอคะ
น่าจะอ่านถูกเอามันมีป้ายค่ะดูแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเอซิพอกซินัสค่ะน่าจะใช่นะคะนี่ศาลพระภูมิค่ะนี่มันบ่อปลาคาร์ฟค่ะปลาคาร์ฟมงคลนะคะทุกคนต้องเลี้ยงเอาไว้นะคะอ่าอันนั้นมันคือ
เอาฉลาดมากๆเลยนะคะ นี่คือดงกล้วยเหรอคะ
ดงกล้วยค่ะดูเห็นนะคะน้ำอันนั้นเป็นน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาฮิมาลัยค่ะดูสีนะคะสี
ฮิมาลัยเหรอคะ อยู่ อยู่เทือกอยู่เทือกเขานี้ผ่านแอฟริกาด้วยเหรอคะ
ผ่านค่ะคุณหมอคงได้ผ่านมาแล้วไม่ใช่นะคะอันนี้นะคะไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ซากปรักหักพังในท่านผู้ชมมึงจะซื้อกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันไม่ได้ซูมเว้ย
เอาเหรอ อ้าวยีราฟนะคะทำไมคอสั้นๆนะคะสงสัยจะกินเยอะมากไปคอเลยโป่งค่ะเป็นถุงลมโป่งพองก็เป็นได้นะคะ
ต้นไผ่ตายหมดแล้วแถว
มันอุดมสมบูรณ์ค่ะมันแย่งกันค่ะนี่คือหมีค่ะหมีหมาค่ะหมีหมาหมีหมาหมีหมา
หมีหมาค่ะนี่หมีควาย
อันนั้นตัวอะไรคะใส่หน้าอยู่ไม่ทราบนะคะอันนั้นอันนั้นนี่นั่นอะไรอ่ะหมูหมูป่าเหรอ
นี่มันสิงโตไม่ใช่เหรอ
ตัวนู้นตัวนู้นนี่สิงโตตัวผู้และตัวเมียค่ะ นี่หว่า ปูสเพนยา อะไรนะคะสิงโตค่ะจะเป็นสัตว์นักล่านะคะสวัสดีค่ะสลองฮิโย อ่านะคะดูทำเขี้ยวเหมือนกับเจอแบบ อ่านี่นะคะ
นี่นะ
นั่น
กำลังซาบซึ้งกับธรรมชาติอยู่
นางเอกเกาหลีนะคะนางเอกเกาหลีมาเองค่ะ
อันยองอาเซโย
แพนด้าหมีแพนด้า
นี่มันแอฟริกาตรงไหนวะ
มันอยู่เมืองจีนค่ะตอนนี้เห็นไหมคะ หนีเห่าไหมหนีเห่าไหม
นี่เฮามา
หนีเห่า เอาเอา ตกใจเสือดาว
<laughs> ตกใจเจอเสือชีต้า
อันนั้นนะคะคนล่าค่ะคนล่าสัตว์ไม่ดีนะคะถึงแม้แรดเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ไม่ดีแต่เราก็ไม่ควรล่ากันนะคะ
หน้าอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าแรดค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นนะคะบ้านของคนค่ะ คนสมัยก่อนอันนั้นรถโดนไฟไหม้นะคะ รถโดนไฟไหม้ค่ะ
เฮ้ยมีคนอยู่ไฟไหม้เขาไปช่วยแล้ว
เขาบูชายันค่ะ
<laughs> บูชารถเหรอ
มัน บูชารถ คือคนไปอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องมีรถไปด้วยไง ต้องเอาไปขับไงอันนี้นะคะฝั่งนี้ค่ะเป็นเรือค่ะเรือค่ะเรือ
อันไหน
เรือนะคะ
เอานี่มาตลาดน้ำอโยธยาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มาถึงประเทศไทยแล้วนะคะอ้าวนี่มันเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ
อ้าวเราอยู่บนรถไฟสายมรณะหรือเปล่า
ใช่ค่ะกำลังจะเข้าสู่ขุมทรัพย์ค่ะอ่าต่อมานะคะอีกกระต๊อบค่ะกระต๊อบแล้วคนตัวดำๆมองไกลๆนะคะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็น้ำก็ใสๆ ไม่มีอะไรมากบอกตัว ดูน้ำดิ
อะไรนะ
น้ำใสๆ
น้ำนี่ไม่กล้าลงไปเล่นเลยนะคะ
คาดว่านะคะจะมีโปรโตซัวเยอะมากค่ะ
มีสิ่งมีชีวิตที่
สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะที่อาจจะเข้าสู่สมองแล้วทำให้ท่านบ้าวันนี้ได้นะคะ
น่ากลัว ตอนนี้ก็บ้าอยู่แล้วปะคะ
อันนั้น อันนั้นตัวอะไรอะคะ
อันนั้นคิงคองตัวผู้ค่ะ
คิงของตัวผู้รู้ได้ไงอะคะว่าเป็นตัวผู้
อันนี้คิงคองตัวเมียค่ะ
สงสารเพื่อนนะคะ ในคิงคองตัวผู้กำลังถือเหล้าอยู่เหรอคะเห็นมีกระบอกกระบอกอะคะ
อันกำลังถือของช่วยตัวเองอยู่ค่ะ
อ๋อใหญ่ขนาดนี้นะคะกระบอกนะคะสำหรับวันนี้นะคะทริปของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมชมกับพวกเรา สวัสดีค่ะ
ถือให้ตากล้องหน่อย ค่ะดีค่ะ